สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ ไอ ที มีประโยชน์จะมารีวิว แนะนำวิธีแก้ไขนะครับ เมื่อเราเข้าแอป BAAC Mobile ไม่ได้นะครับ ระบบแจ้งเตือนอาจมีความเสี่ยง และไม่ปลอดภัยตามรูปภาพนี้เลยนะครับ เพื่อนๆที่อัปเดตแอปจาก A Mobile Plus เป็น BAAC Mobile ของธนาคารธกสนะครับ หลายคนนะครับมักจะเจอปัญหาแบบนี้นะครับ แต่เพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะครับ วันนี้ ไอ ที มีประโยชน์จะมาแนะนำว่าเราจะต้องทำอย่างไรนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับเข้าไปปิดโหมดนักพัฒนาในโทรศัพท์ของเพื่อนๆนะครับ โหมดนักพัฒนาคืออะไร เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาทำความรู้จักกันก่อนว่า โหมดนักพัฒนาคืออะไร โหมดนักพัฒนา นักพัฒนาซอฟต์แวร์ ทางเลือกผู้พัฒนา ตัวเลือกสำหรับนักพัฒนาแอป โทรศัพท์บางยี่ห้ออาจจะเรียกแตกต่างกันออกไปนะครับ แต่ความหมายเหมือนกันนะครับ คือโหมดที่ไว้สำหรับโปรแกรมเมอร์หรือบุคคลทั่วไปนะครับ ที่ต้องการแก้ไขโทรศัพท์สมาร์ทโฟนของตัวเองนะครับ การตั้งค่าหรือการปิดใช้งานสมาร์ทโฟนฟีเจอร์ต่างๆนะครับ ที่มีความซับซ้อนที่ยกระดับไปอีกขั้นกว่าขั้นปกติทั่วไปนะครับ ฟีเจอร์ต่างๆจะไม่ใช่ฟีเจอร์ที่ใช้งานทั่วๆไปนะครับ อย่างเช่นหาจุดบกพร่อง ยู เอส บี Overclock ซี พี ยู เป็นต้นนะครับ และมีอีกหลายๆเมนูนะครับ ที่เราสามารถปรับแต่งได้โดยผ่านโหมดนักพัฒนานั่นเองนะครับ เหมาะสำหรับโปรแกรมเมอร์หรือผู้พัฒนาแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ รวมไปถึงบุคคลทั่วไปนะครับ ที่ต้องการปรับแต่งโทรศัพท์สมาร์ทโฟนของตัวเองนะครับ ถ้าเราเปิดโหมดนักพัฒนาซอฟต์แวร์เอาไว้นะครับ เราจะไม่สามารถเปิดแอปธนาคารได้นะครับ ระบบก็จะแจ้งเตือนเหมือนในรูปภาพนะครับ อันนี้คือแอป BAAC Mobile ไอคอนใหม่ของธนาคารธกสนะครับ หลายคนก็อาจจะสงสัยว่าทำไมธนาคารถึงไม่อนุญาตให้เราเปิดโหมดนักพัฒนาซอฟต์แวร์ นั่นเป็นเพราะว่าโหมดนักพัฒนาซอฟต์แวร์มันสามารถเข้าถึงข้อมูลโทรศัพท์ของเราได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และเข้าถึงแอปธนาคารได้นั่นเองนะครับ ดังนั้นนะครับธนาคารก็เลยให้เราปิดโหมดนักพัฒนาซอฟต์แวร์ในขณะที่เราเปิดแอปธนาคารนั่นเองนะครับ สำหรับวิธีการปิดและเปิดโหมดนักพัฒนาซอฟต์แวร์มันค่อนข้างที่จะซับซ้อนสักนิดหนึ่งนะครับ เพราะมันไม่ใช่โหมดปกติในโทรศัพท์สมาร์ทโฟนนะครับ เรามาเริ่มวิธีการเปิดโหมดนักพัฒนาซอฟต์แวร์ก่อนนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับเข้าไปที่ตั้งค่าในโทรศัพท์ของเพื่อนๆนะครับ หาเมนูเกี่ยวกับโทรศัพท์ เมนูมันจะอยู่ตรงท้ายๆหน่อยนะครับ กดตรงที่เวอร์ชัน กดย้ำๆตรงหมายเลขบิลนะครับ ประมาณ หกเจ็ด ครั้ง กรอกรหัสผ่านนะครับ เพื่อยืนยันการเปิดโหมดนักพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับ เมื่อเราเปิดโหมดนักพัฒนาหรือเมนูนักพัฒนาซอฟต์แวร์เอาไว้นะครับ เมื่อเรามาเปิดแอปธนาคารนะครับ ยกตัวอย่าง BAAC Mobile ของธกสนะครับ ระบบมันก็จะแจ้งว่าอาจมีความเสี่ยงและไม่ปลอดภัยต่อข้อมูลของท่าน กรุณาปิดโหมดนักพัฒนาหรือนักพัฒนาซอฟต์แวร์ก่อนใช้งาน BAAC Mobile นั่นเองนะครับ สำหรับวิธีการปิดโหมดนักพัฒนาหรือโหมดนักพัฒนาซอฟต์แวร์ง่ายๆ เพียงไม่กี่ขั้นตอนนะครับ ให้เรานะครับเข้ามาที่การตั้งค่านะครับ กดตรงที่ตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับ โทรศัพท์บางรุ่นบางยี่ห้อจะไม่มีตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับ ให้หาโหมดนักพัฒนาซอฟต์แวร์ในเมนูการตั้งค่านะครับ ถ้าเราเปิดโหมดนักพัฒนาซอฟต์แวร์เราก็จะเห็น โหมดนี้นะครับ หรือว่าเมนูนี้นะครับ เมื่อเราเห็นโหมดนักพัฒนาซอฟต์แวร์แล้วนะครับ ให้เรากดเข้าไปปิดได้เลยนะครับ เมื่อเราปิดโหมดนักพัฒนาซอฟต์แวร์เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็สามารถเข้าแอปธนาคารได้นะครับ เช่นแอป BAAC Mobile ธกสนะครับ ได้ตามปกตินั่นเองนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่เข้าใจว่า โหมดนักพัฒนาซอฟต์แวร์ของเราอยู่ตรงไหนยังไงนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับเข้าไปดูได้นะครับ โหมดนักพัฒนาซอฟต์แวร์จะอยู่ภายใต้เมนูการตั้งค่าในโทรศัพท์ของเพื่อนๆนะครับ หากเพื่อนๆหาโหมดนักพัฒนาซอฟต์แวร์ไม่เจอนะครับ นั่นหมายความว่า โหมดนักพัฒนาซอฟต์แวร์ของเพื่อนๆถูกปิดเอาไว้นะครับ เพราะตอนที่เพื่อนๆซื้อโทรศัพท์มาใหม่ โหมดนักพัฒนาซอฟต์แวร์มันจะถูกปิดเอาไว้อยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าหากเพื่อนๆอยากจะเปิดโหมดนักพัฒนาซอฟต์แวร์ก็สามารถเปิดได้นะครับ ให้ดูคลิปข้างต้นที่ผมอธิบายไว้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ไอ ที มีประโยชน์ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็ขอฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อชมคลิปใหม่ๆนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารเรื่อง ไอ ที ต่างๆนะครับ สวัสดีครับ